หน้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนอายุที่แท้จริงหว่องพิสิทธิ์ช่อง7ไว้ใจยกทั้งหน้าจอให้ครองคนเดียว ไม่มีใครไม่รู้จักรายการวาไรตี้ตลกขบขันชื่อดังอย่างรายการเก่าแก่ที่ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2543 ซึ่งราวๆ 21 ปีแล้ว โดยรายการนี้เป็นการรวบรวมเรื่องราวบอกเล่าจากเจ้าพนักงานและเรื่องสั้นเป็นจริง เน้นความตลกขบขัน หลังจากนั้นก็จะมีละครสั้นจากคำบอกเล่าแสดงให้เข้าใจโดยง่าย คือรายการคดีเด็ด ซึ่งภายหลังในช่วงหลังของซีซั่นที่ 3 เป็นต้นไปได้เพิ่มเจ้าของเรื่องเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐเข้ามาด้วย เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน ก่อนเล่าเรื่องผู้พากย์จะพูดว่าเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำและคนที่เห็นเป็นภาพ ก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง และตอนจบ เรื่องรวมทั้งเรื่องต่อไปในหมวดภาพจริงคนจริง ผู้พากย์ก็พูดอีกทีว่าเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำและคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ซึ่งเป็นประโยคนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพิธีกรดำเนินรายการ ที่มีลีลาและน้ำเสียงเฉพาะตัวแถมยังมีลุคหน้านิ่ง เป็นเอกลักษณ์มากๆ นั่นก็คือคุณพิสิทธิ์ ดีกิรติการกุลหรือหว่อง เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรในตำนานเลยก็ว่าได้ โดยวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดภาพปัจจุบันของคุณพิสิทธิ์ บอกเลยว่าแม้เวลาผ่านไปนานสักแค่ไหน เขาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว และพาไปชมชีวิตนอกจอที่บอกเลยว่าเรียบง่ายมากๆ ไม่ได้ติดหรูอย่างที่ใครหลายคนคิด และล่าสุดก็ได้ไปออกรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย ซึ่งให้ผู้เล่นทายอายุของแขกที่มารับเชิญในรายการ ซึ่งในรายการนั้นคุณพิสิทธิ์หรือพี่หว่องก็ได้เฉลยว่าตนเองนั้นมีอายุ 68 ปีแล้ว นอกจากนี้ยังโชว์การพูดวลีเด็ดที่ติดหูผู้ชม ให้เราได้ฟังให้หายคิดถึงอีกด้วย ความบันเทิงอีกอย่างของรายการนี้ที่หลายคนติดตามก็คือ วลีที่กล่าวออกมาจากตัวของพิธีกร ที่มีจังหวะเป็นเอกลักษณ์ หน้านิ่งๆ พูดชัดๆ น้ำเสียงเรียบๆ ถึงแม้จะไม่ได้เงยหน้าดูจอทีวี ก็รู้ทันทีว่าเสียงแบบนี้มาจากรายการอะไรและใครเป็นคนพูด อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือสีหน้าและบุคลิกของตัว พิธีกรที่ยืนตรงเหมือนเคารพธงชาติ สุขุมดูแลเปรี้ยวปากอยากยกมือไหว้ นี่คือลายเส้นที่นึกไม่ออกว่าใครจะสามารถทำแทนได้ เทียบเท่าได้เลยล่ะค่ะ